ช้านิดนึงช้านิดนึง <laughs> ช้านิดนึงครับผม เก้าหกครับ
มองกล้องแล้วพยักหน้าหา หาคนนั้นนะ
เรียนเชิญ สวัสดีท่านผู้บริหารและพนักงานทุกท่าน ดิฉันชนทิชาอัศวานิชค่ะ ผู้ประกาศข่าวจากสถานีโทรทัศน์ TNN ช่อง สิบหก รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินงานในวันนี้ ซึ่งพวกเราทุกคนนะคะ มารวมตัวกันณที่แห่งนี้ด้วยความอาลัยรักต่อแม่แห่งแผ่นดิน เป็นศูนย์รวมความรักความจงรักภักดีของปวงชนชาวไทยค่ะ ดิฉันจึงขอความกรุณาทุกท่านปิดเสียงโทรศัพท์มือถือ และร่วมกันดำเนินการพิธีในวันนี้ด้วยความสำรวมและสง่างามค่ะ ขณะนี้ท่านประธานอาวุโสธนินทร์เจียรวนนท์ ท่านประธานกรรมการสุภกิจเจียรวนนท์ และท่านประธานคณะผู้บริหารสุภชัยเจียรวนนท์เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะเริ่มพิธีขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารและพนักงานทุกท่าน ร่วมกันแสดงความเคารพต่อเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ และในวันนี้เครือเจริญโภคภัณฑ์และบริษัทในเครือได้พร้อมใจกันจัดพิธีแสดงความอาลัย และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยพร้อมเพรียงกัน โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่อาคาร True Tower แห่งนี้ และถ่ายทอดสดไปยังต่างประเทศและในประเทศของบริษัทในเครือทั่วโลกค่ะ ลำดับถัดไปจะเป็นการกล่าวแสดงความอาลัยและเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ดิฉันขอเรียนเชิญคุณสุภชัยเจียรวนนท์ ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ กล่าวคำแสดงความอาลัยและเทิดพระเกียรติ และขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมรับฟังด้วยความตั้งใจ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและพนักงานเครือเจริญโภคภัณฑ์ และบริษัทในเครือ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นพระมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย และทรงเป็นพระมารดาแห่งแผ่นดิน ผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา และพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเป็นคู่พระราชหฤทัยแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประสบนิกรชาวไทย ในทุกภูมิภาคของประเทศทรงเสด็จพระราชดำเนินไปทุกหนแห่ง ไม่ว่าจะเป็นถิ่นทุรกันดารหรือพื้นที่ห่างไกล ทรงรับฟังความทุกข์สุขของประชาชน ด้วยพระหฤทัยอันเปี่ยมเมตตา และทรงร่วมพระราชดำริในการพัฒนาเพื่อให้ราษฎรมีชีวิตอย่างเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันเป็นคุณูปการทั้งด้านพัฒนาอาชีพ การอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยทรงริเริ่มมูลนิธิ ส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เพื่อให้ราษฎรในชุมชนมีงานทำมีรายได้และสามารถดำรงชีวิตอย่างพอเพียง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริพระชนพรรษา เก้าสิบสาม พรรษา ปวงข้าพุทธเจ้าน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เครือเจริญโภคภัณฑ์ขอน้อมรำลึกว่าตลอดระยะเวลาหนึ่ง ศตวรรษที่องค์กรเติบโตและดำรงอยู่เป็นเพราะได้อาศัยอยู่ใต้ร่มพระบารมีแห่งพระราชวงศ์จักรี ดังที่ท่านประธานอาวุโสธนินทร์ เจียรวนนท์ ได้กล่าวเสมอว่าเครือเจริญโภคภัณฑ์เติบโตมาได้เพราะอยู่ใต้ร่มโพธิสมภารของพระราชวงศ์จักรีและแผ่นดินไทย ทุกสำนักงานใหญ่และสำนักงานในต่างประเทศของเครือเจริญโภคภัณฑ์ ล้วนประดับพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีและธงชาติไทย เพื่อแสดงความจงรักภักดีในฐานะที่เป็นเครือเจริญโภคภัณฑ์เป็นกิจการของคนไทย และเติบโต จากพื้นแผ่นดินแห่งนี้ ในวาระอันเศร้าสลดแห่งการเสด็จสวรรคต ปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมจิต แสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้ง น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และขอปฏิญาณว่า จะสืบสานพระราชดำริ ดำรงตนและประกอบกิจการ ให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ ประชาชน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าในนามผู้บริหารและพนักงานเครือเจริญโภคภัณฑ์และบริษัทในเครือ
ขอบพระคุณท่านประธานสุภชัยค่ะ ลำดับถัดไปจะเป็นการอ่านบทร้อยกรองถวายบังคมลาและแสดงความอาลัยแด่พระองค์ท่านด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณซึ่งประพันธ์โดยคุณชมัยพรแสงกระจ่างศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะ เพียงแม่เราหนึ่งคนยังล้นเหลือ แล้วแม่เพื่อแผ่นดินปิ่นเกสี จะยิ่งเพิ่มพูนทบครบทวี จะยิ่งมากเหลือที่จะรำพัน กราบพระบาทอำลาน้ำตาร่วง พระองค์เสด็จสู่สวงเสวยสวรรค์ อิ่มในบุญอุ่นในธรรมงามนิรันดร์ ราชน้อมขวัญซึงซาบกราบอำลา ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดและบริษัทในเครือ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารและพนักงานทุกท่านร่วมน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยการยืนสงบนิ่งพร้อมกันเป็นเวลาหนึ่งนาทีค่ะ ครบหนึ่งนาทีแล้วนะคะจากนี้ขอทุกท่านทำความเคารพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์อย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ และในลำดับถัดไปขอเรียนเชิญท่านประธานอาวุโสธนินทร์ เจียรวนนท์ลงนามแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์เป็นท่านแรกขอเรียนเชิญค่ะ และลำดับถัดไปขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการสุภกิจเจียรวนนท์ลงนามเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ค่ะ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญท่านประธานคณะผู้บริหารสุภชัยเจียรวนนท์ค่ะ ทั้งนี้ดิฉันขอเชิญชวนผู้บริหารและพนักงานทุกท่านลงนามแสดงความอาลัยหลังจบพิธีได้เช่นกันนะคะ และก่อนจะเสร็จสิ้นพิธีการในวันนี้ขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารถ่ายภาพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ขอเรียนเชิญท่านประธานอาวุโสธนินทร์เจียรวนนท์ท่านประธานกรรมการสุภกิจเจียรวนนท์ท่านประธานคณะผู้บริหารสุภชัยเจียรวนนท์ค่ะ และเรียนเชิญผู้บริหารแถวแรกทุกท่านค่ะ และขอเรียนเชิญคุณนพดลเจียรวนนท์ คุณขจรเจียรวนนท์ คุณธนิตเจียรวนนท์ค่ะ และหลังจากถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตเรียนเชิญกลับเข้าประจำจุดอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับทุกท่านค่ะ สำหรับพิธีแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวันนี้ ได้เสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์และสง่างามแล้ว ขอขอบคุณคณะผู้บริหารและเพื่อนพนักงานเครือ ซี พี ทุกท่าน ทั้งในไทยและต่างประเทศ ที่พร้อมใจการแสดงความจงรักภักดี น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ณที่แห่งนี้ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงานเครือเจริญโภคภัณฑ์และบริษัทในเครือ ขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และเราจะร่วมกันแสดงความเคารพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างพร้อมเพรียงกันอีกครั้งค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ
จะเอาธงธง จะเอาธง